สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา ออกเลาะอีกตามเคยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จูลี่สิพาไปเลาะข้างบนหม่องอันเห็ดมันเคยออกค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งดูว่า มันสิเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ หม่องที่จูลี่เคยเก็บอัน เห็ดมันปูนะคะพี่น้อง จูลี่คิดว่ามัน บ่มีอีกดอกค่ะ แต่ว่าแห่งสิไปเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะช่วงเนี้ยเนาะ เพราะว่ามันหนาวแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งว่า สิมีเห็ดอย่างอื่นบ่หือสภาพมันสิเป็นแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวมาไปนำกันค่ะพี่น้อง ขึ้นเขาคือเก่าละค่ะ ไปเนาะค่ะไป ย่างขึ้นเขาเพื่อเผาผลาญพลังงานเพิ่มอีก2 เท่าค่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดบอกดอกแห่งคิดเอาเองค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันย่างเมียก็ปกติเนาะค่ะเนาะมันขึ้นเขา <laughs> โอเคค่ะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัว ไปไปไปนำกัน โอ้เมียอยู่เด้ค่ะพี่น้องเอ้ย ออกย่างผู้เดียวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ย่างอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องมีไผย่างนำ ย่างเองผู้เดียวเลย เดี๋ยวเราจูลี่สิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ โอ้เมีย ป่าอยู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง ย่างอยู่รอบบ้านเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกาย พุ่นทางที่จูลี่ขึ้นมาค่ะพี่น้อง พุ่นเราไปกันต่อเนาะค่ะเนาะ พ้อเห็ดแล้วล่ะค่ะดอกหนึ่ง เห็ด ดอกน้อยๆนึงค่ะ แล้วนี่ก็สิเป็นเห็ดอันนี้สิเป็นเห็ดอันนั้นเด้อค่ะเด้อนี่อันเห็ด เห็ดอิหยังก็นอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคือซื้อบ่ออก เห็ดปะการังค่ะพี่น้อง นี่เห็ดอันนี้ หัวก็สิขึ้นค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นเห็ดปะการังเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะนี่ นั่นก็จะเป็นเห็ดปะการัง ถ้านั่นก็สิเป็นเห็ดเบื่อค่ะพี่น้อง นั่นก็อีกดอกนึงค่ะเห็ดเบื่อคือกันแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหลินจือค่ะพี่น้อง เห็ดหลินจือเกิดอยู่ขอนนี่ มันมาเกิดอยู่นำขอนเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดอันอื่นบ่ค่ะ บ่เห็นซ้ำค่ะ บ่มี ไปต่อ เลาะนี่ปกติสิเป็นป่าเห็ดเผิ้ง ที่เดือนที่แล้วที่จูลี่มาเก็บที่มันหลายๆน่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้บ่มีหยังเลยค่ะพี่น้อง ช่วงเนี้ย นี่หม่องนี้ล่ะ หม่องป่าเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเนยหรือเห็ดเผิ้งข้าวที่เพิ่นเอิ้นกันน่ะเนาะ แล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บ่มีหยังแล้วค่ะตอนนี้ เห็ด บ่เห็นแม้แต่ฮอย เพราะว่ามันก็หนาวแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คล้ายๆกับที่อยู่บ้าน อันนี้ก็ดี คล้ายๆ ground cover หรือมันก็อีหยังนี่ล่ะ เป็นตะไคร่น้ำติหึ นี่ อันนี้ก็สิเป็นป่าที่จูลี่พ้อเห็ดมันปูเนาะค่ะเนาะ นี่ ป่านี่ล่ะค่ะ จูลี่หัวขึ้นมาฮอด เดี๋ยวจูลี่เลาะแป๊บนึงว่าสิเบิ่งดูว่าสิพ้อ ว่าสิมีหยังให้เฮาเบิ่งแน่เนาะค่ะเนาะ ท่าทางบ่มีหยังหลงเหลือดอกค่ะพี่น้อง ถือซะว่าเฮาขึ้นมาย่างออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เงียบ ไม่มีแม้แต่ร่องรอย นี่ บ่มีหยังเลย